ตื่นได้แล้วนะซูอา มันสายแล้วนะ ครับครับพี่โซอี้ตื่นแล้วตื่นแล้ว นี่ซูอาตื่นสายอีกแล้วนะรู้ไหม นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย มันจะบ่ายแล้ว พี่ปลุกไปตั้งหลายรอบก็ไม่ยอมตื่น พี่ก็รู้ว่าผมนอนดึกอะอย่าดุผมเลยนะ นอนดึกก็เพราะว่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ ถ้าต่อจากนี้ยังตื่นสายอยู่อีกนะ พี่จะยึดโทรศัพท์น้องแล้วนะซูอา เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับพี่ ขอโทษนะครับ อืม ไม่เป็นไร แต่คราวหน้าอย่าตื่นสายอีกแล้วกัน แล้วก็ไปนั่งโต๊ะไป เดี๋ยวพี่เอาอาหารเช้าไปให้ นี่โซอา หืม ครับ ว่าไง คือพี่ต้องไปเรียนต่อที่โรงเรียนแห่งหนึ่งน่ะ พี่อาจจะไม่ได้อยู่กับน้องแล้วนะ น้องอยู่อยู่คนเดียวได้หรือเปล่า งั้นสินะครับ ผมอยู่คนเดียวได้ครับ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แล้วพี่จะไปวันไหนล่ะ คือพี่ต้องไปพรุ่งนี้เลยน่ะ สินะครับ โอเคครับ นี่ซูอา พี่จะไปแล้วนะ พี่จะไปแล้วเหรอ โอเคครับ เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ งั้นพี่ไปแล้วนะซูอา บ๊ายบายนะ บ๊ายบายครับพี่ ไว้เจอกันนะ ต่อจากนี้ต้องอยู่บ้านคนเดียวสินะ ฉันจะทำตามความฝันตัวเองให้ได้ ฉันจะ ฉันจะไปโรงเรียนเซโจอะคาเดมี่ให้ได้เลย ฮึบ ฮึบ ท่านี้มันต้องอย่างนี้ ฮึบ ฮึบ ฉัน ฉันเต้นได้แล้ว ฉัน ฉันเต้นท่านี้ได้แล้วสินะ อืมนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมนาฬิกาปลุกเตือนรัว นี่เพิ่งแปดโมงเองนะ เดี๋ยวนะ แปดโมง นี่มันเวลาก่อนรถไฟออกตัวตั้งแค่ครึ่งชั่วโมงเองนี่นะจะฉันจะไม่ทันแล้ว เย่เย่เย่แล้ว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  และหลังจากนั้นซูอาก็ได้เดินทางไปณเซโจอะคาเดมี่